ใส่อีหยังมึงก็บ่เฮ็ดให้กูเมตตา
โอ้ย อีหยัง โอ้ย
ไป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  ฝนสิมาแล้วไป
โอ้ย ฝนบักแฮงสิมาเอิ้นไปอยู่
ไปเอางัวควายเข้าคอกซอยแหน่ ไปไปไป
จะไปโลดพี่อ้าย โอ้ย เนาะ เบิ่งพุ้นฝนก็สิมาล่ะ มันสิเปียก
ไปแน่บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย โอ้ย แต่คือบ่ชวนเอาเมียเจ้าไป มาชวนหยังข่อย
กับเมียข่อยมันไปตลาด
โอ้ ก็ไปตลาดกะถ่าเอื้อยลงมาจั่งไป
ฝนสิตก ไปเอาเข้าฮ่มก่อน ไปบ่นี่
บ่ไปดอก
เออ บ่ไปก็นอนซะ
เออ ก็สินอนนั่นล่ะ โอ้ย สักอีหยังดอก
กล้วยเข้าคอกก่อน ใส่ก็บ่ได้
โอ้ย อีหยังมีแต่ใส่กับใส่ ไปแล้วบ่วะ ไปโลด เก็บของดีกว่า ดี อันนี้ก็สวย
เมตตา
อีหยังอีก
เอาเสื้อผ้าเข้าฮ่มแล้วบ่
โอ้ย บ่ อีหยังเด้อ พี่อ้ายเจ้าก็คือมักใส่ เจ้าคือบ่เอาเข้าเอง
เสื้อผ้าฝนมาแล้ว จนไปงัวเข้าคอกแล้ว จะปล่อยงัวเข้าคอกแล้ว นี่บ่ทันได้ไปอันตอกคอกมันอยู่นี่ เอาเสื้อผ้าเข้าฮ่มไปแน่
ก็ไปเอาก่อนเป็นหยังล่ะเดี๋ยวนี้เว้ย ก็ไปเก็บก่อน
โอ้ย ใส่บ่ได้เรื่องเลยว่าน้าสาวนี่วะ
โอ้ย หยังเนาะ มีแต่มักใส่เว้ยพี่อ้ายนี่ โอ้ย โอ้ย ลมเย็นเว้ย โอ้ย โอ้ย เบิ่งซีรีส์ก่อน อยากนอนก็อยากนอน อยากเบิ่งก็อยากเบิ่ง
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินอีหลีวะ น้าสาวนี่ หุ้ย มึงก็นะ ใส่อีหยังมันก็บ่เฮ็ดให้กู ใส่อีหยังมันก็บ่เฮ็ดให้กู เมตตา
โอ๊ย ยัง
หยังล่ะ
ยาย
หยัง
เจ้าเห็นบ่
เป็นหยัง เป็นหยัง
อ๋อ ดีดมือเจ้าของ อุ้ย เจ้าก็เฮ็ดของเพื่อน
คือลุกไวแท้บาดนี้ เฮ้อ โอ้ย เฮ้อ เป็นไหน ดีบ่
ก็โพด
เป็นจังได เสียงดังจ๊บโลด ถืกหม่องใดล่ะน้าสาว
ถืกหม่องนี้ล่ะ โคตรพ่อแท้นี่แหม
มา สิพาไป
โอ้ย เจ็บนะนี่
มา มา เร็ว เร็ว เร็ว
ไอ้โลด ไปผู้เดียวโลด โอ้ย โอ้ย โป้เมิดสามเลย โอ้ย